มีคนบอกว่าขลุ่ยใหญ่เนี่ย มันเป่าได้แค่ เรสองขลุ่ย Innotation จะเล็กจะใหญ่จะยาวจะต่ำจะสูงแค่ไหนจะต้องมี Innotation นะครับ ลองดูนะครับ ว่ามีคนบอกว่าเป่าแค่เรสองเพราะว่าเป็นขลุ่ยใหญ่มันจริงหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับมิตรรักนักขลุ่ย พบกับครูเพลินอีกแล้วนะครับในช่วงขลุ่ยนะครับ วันนี้ครูเพลินลองทำขลุ่ย Middle C นะครับ อันนี้เป็น C sharp ทำไว้สองเรานะครับ อันนี้ C sharp นะครับ อันนี้เป็น Middle C คือต่ำนะครับ อันนี้ก็สูงขึ้นกว่าเดิมครึ่งเสียง อันนี้เป็น C Middle C คือต่ำนะครับ สืบเนื่องจากคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ทำเพื่อเพื่อนๆสมาชิกที่ทำขลุ่ยนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีหนึ่งคำถามคนถามเข้ามาบอกว่า มีคนบอกว่าขลุ่ยใหญ่เนี่ย มันเป่าได้แค่เรสองหรือเป่าได้แค่นั้นแหละ จริงหรือเปล่าครูเพลินบอกว่าขลุ่ยใหญ่ที่เป่าขึ้นไม่ถึงเนี่ยแสดงว่าไม่ได้มาตรฐานนะครับ หรือว่าไม่ได้เซตด้วยระบบ Innotation ครูเพลินจะมาบอกว่าขลุ่ย Innotation จะเล็กจะใหญ่จะยาวจะต่ำจะสูงแค่ไหนจะต้องมี Innotation นะครับ ลองดูนะครับ ว่ามีคนบอกว่าเป่าแค่เรสองเพราะว่าเป็นขลุ่ยใหญ่มันจริงหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็น C sharp อันนี้คือทำเต็ม เต็มระบบ คือธรรมชาติเจ็ดรูบนหนึ่งรูค้ำนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็หนึ่งรูค้ำขลุ่ยใหญ่เนี่ยสืบเนื่องจากอันนี้เป็นธรรมชาติก่อนนะครับ อีกเรานี้ครูเพลินจะฝืนธรรมชาติให้ดูนะครับ กดครบทุกนิ้วนะครับ ตอนนี้ วิธีแก้เพื่อให้มันกดถึงก็คือใส่ลิ่มง่ายๆนะครับ ใส่ลิ่ม แต่ใส่ลิ่มนี่มันดูจะไม่ได้แก้ปัญหาอะไรนะครับ เป็นทางสุดท้ายนะครับ แต่ด้วยภูมิปัญญานะครับ มีวิธีนะครับฝืนธรรมชาตินะครับ อันนี้จะเริ่มจากเลแล้วกันนะครับ เล อันนี้เป็น C sharp เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเลก็ต้องเป็น E flat นะครับ ดูนะครับ ออกเทปหนึ่งถึงเลออกเทปสามนะครับ ไล่กลับนะครับ แค่เรนะครับ Innotation นะครับ เรเรลานะครับ นะครับ ได้ปกติ จะเห็นได้ว่า อันนี้สามารถขึ้นถึงเรสามนะครับ ไม่เป็นความจริงนะครับ ที่บอกว่าขลุ่ยใหญ่ เป่าได้แค่ เรสองนะครับ นั่นแสดงว่าเป็นขลุ่ยที่ไม่ไม่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ หรือว่าไม่มี Innotation มาดูเรานี้นะครับเป็น C นะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือทำยังไงให้นิ้วเรากดถึงนะครับ ครูเพลินก็เลยทำเป็นหกรู ปกติขลุ่ยใหญ่ขลุ่ยโบราณก็ ทำหกรูนะครับ ปิดหมด เห็นไหมครับเสียงโด ดูนะครับว่ามันถึงแค่เรสองหรือเปล่า ดูนะครับ เห็นไหมครับ ถึงเรสองแล้ว ถึงโดสามด้วยนะครับ แสดงว่าขลุ่ยที่ขลุ่ยใหญ่ที่ทำแล้วไม่ถึง ไม่สามารถเป่าได้เลยเรสองแสดงว่าไม่ได้มาตรฐานนะครับ เปลี่ยนความคิดสมัยนะครับ แสดงว่ายังไม่ตกผลึกเรื่องการทำขลุ่ยหรือ ทำขลุ่ยได้แค่นั้นนะครับ ขลุ่ยเหล่านี้ครูเพลิน set overtone series ให้ได้เป่าถึงซอนสามนะครับ หมายถึงว่าเราเป่า โด octave หนึ่งโด octave สอง ซอน octave สองโด octave สามมี octave สามแล้วก็ซอน octave สามนะครับ ถ้าเราจะเช็คขลุ่ยจะขลุ่ยเล็กขลุ่ยใหญ่นะครับ อย่างน้อยต้องได้โด octave สามในตำแหน่งที่ปิดหมดนะครับ เช่นอย่างนี้นะครับ นี่โดหนึ่ง โดสอง แล้วเป่า เป่าแรงๆอีก ต่อไปโดสามนะครับ แต่ เหล่านี้ มีแล้วก็ซอนนะครับ การเซตขลุ่ย อยู่ที่เราเซตนะครับ มันประกอบไปด้วยหลายๆอย่างทั้งปากนกแก้ว ดากขลุ่ย นะครับ แล้วก็รู ถ้ารู เราเจาะ ไม่มี Innotation สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ละเราจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคน โชว์บอกว่าเป่าถึงนู่น ถึงโดนู้นโดนี้ แต่ทุกเราเป่าไม่เหมือนกัน แสดงว่าขลุ่ยเรานั้น เขาเรียกว่าขลุ่ยฟุกนะครับ ทุกเราจะต้องเซตได้ แต่ว่าอย่างน้อยหลักๆต้องเป่าได้ถึงโดสามในตำแหน่งที่ ปิดหมดนะครับ นี่นะครับ ใครอยากปรึกษาเรื่องการทำขลุ่ย สอบถามครูเพลินได้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ขลุ่ย Innotation มีมาตรฐานทุกเราจะเล็กจะใหญ่จะต่ำจะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการตอบข้อสงสัยเลยว่า ขลุ่ยใหญ่ก็ต้องมีมาตรฐานเหมือนขลุ่ยเล็กขลุ่ยสูงทุกประการถ้าเซตระบบ Innotation ย้ำอีกทีนะครับ ขลุ่ย ที่เซตแล้วเป่าได้เสียงสูง เป็นขลุ่ยที่เซตด้วยระบบ Innotation ทั้งนั้นนะครับ หลายๆช่างเริ่มเปลี่ยนกระสวน นะครับ ปรับเปลี่ยนเพื่อให้มี Innotation นั่นก็คือการเซตระบบ Innotation นะครับ ยังไงเราก็หนีไม่พ้นขลุ่ยมาตรฐานสากลที่ต้องเซตระบบด้วย Innotation นะครับ เพราะฉะนั้นลืมไปได้เลยสำหรับคนที่บอกว่าขลุ่ยใหญ่เป่าได้แค่เรสองเป็นความคิดที่ผิด และก็เป็นการทำขลุ่ยที่ ไม่ได้มาตรฐานหรือยังไม่ตกผลึกเรื่องการทำขลุ่ย เรื่องขลุ่ยคุยกับเรานะครับ ขลุ่ย Innotation สวัสดีครับ